สวัสดีครับนักเรียนครับเนาะนะครับชั่วโมงที่แล้วนะครับชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องtranspose ของเมทริกซ์นะครับ transpose ของเมทริกซ์นะครับไปแล้วนะครับ เนาะ transpose ของเมทริกซ์อยากครูเปิดย้อนให้ดูหน่อย หรือคือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะครับ transpose matrix คือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะครับในหนังสือเรียนหน้า164ครับชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วเนาะคือการ เปลี่ยนเมทริกซ์จากแถวเป็น หลักนะครับก็พื้นฐานนะครับก็ต่อไปครับชั่วโมงนี้นะครับเรามาเรียนเรื่อง นะครับเรียนเรื่อง การบวกเมทริกซ์นะครับการบวกเมทริกซ์นะครับเขาบอกว่าให้เมทริกซ์ A นะครับมีเมทริกซ์ นะครับเมทริกซ์ A ครับ มีขนาดคือ m คูณ n แล้วก็เมทริกซ์ B นะครับมีขนาดคือ m คูณ n เหมือนกันคือเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เนี่ย มีขนาดเท่ากันนะครับมีขนาดเท่ากันนะ m คูณ n แล้วก็ m คูณ n เนาะ เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากันผลบวกของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B คือ นะครับ เมทริกซ์ C ก็คือ C เมทริกซ์ C เกิดจากเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ก็คือ สมาชิกนะครับของเมทริกซ์ A บวกกับสมาชิกของเมทริกซ์ B นะครับเขาบอกว่าสำหรับทุกๆ i นะครับ i นะครับคือแถวนะครับคือ1ถึง m นะครับแล้วก็ j j คือหลักเนาะ j คือหลัก1ถึง n นะครับก็บอกว่าเขียนแทนด้วย a บวก b นะครับ a บวก b คือ สมาชิกนะครับ aij m คูณ n บวก bij m คูณ n นะครับหรือเท่ากับนะครับ aij บวก bij m คูณ n นะครับหลักการง่ายๆครับหลักการบวกเมทริกซ์นะครับหลักการบวกเมทริกซ์ก็คือ1นะครับอันนี้เป็นภาษาทางการเนาะอันนี้ภาษาบ้านๆเราเนาะ1ครับ มิติ ต้องเท่ากัน2ครับ ตำแหน่ง เดียวกัน บวกกันครับ การบวกเมทริกซ์มี ง่ายๆสรุปมา2ข้อเนี่ยจากนิยาม 4-5 บรรทัดเยอะๆเนี่ยคือ1มิติต้องเท่ากัน2ตำแหน่งเดียวกันบวกกันครับ การบวกเมทริกซ์มีหลักการแค่นี้ครับมิติต้องเท่ากันถ้ามิติไม่เท่ากันบวกกันได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะนิยามมันบอกว่ากำหนดว่าเมทริกซ์ต้อง มีมิติที่ เท่ากันนะ1มิติเท่ากัน2ตำแหน่งเดียวกันบวกกันเลยนะครับตัวอย่างครับมาดูตัวอย่างถึงจะเห็นภาพ เนาะ ตัวอย่างที่1ครับกำหนดให้เมทริกซ์ A นะครับเป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2เนาะและเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2เหมือนกันจงหา A บวก B จงหา A บวก B ครับ เมทริกซ์ A นะครับแล้วก็ดูครับเมทริกซ์ A เนี่ยก็คือ2 4 5 6เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2ใช่ไหมครับ เมทริกซ์ B คือ 3 1 2 9 เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2ใช่ไหมครับ2คูณ2เหมือนกันเลย นะครับก็ บวกกันได้ใช่ไหมครับเพราะขนาดเท่ากันใช่ไหมครับ A บวก B ใช่ไหมครับ A บวก B เนาะ A บวก B นะ ก็คือ A บวก B ก็คือเมทริกซ์ A นะเมทริกซ์ A ก็คือ2 4 5 6บวกเมทริกซ์ B ก็คือ3 1 2 9ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B เนาะเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ก็จะกลายเป็น เขาบอกว่าเมทริกซ์นะครับบวกกันบวกเมทริกซ์คือเอาตำแหน่งเดียวกันบวกกันก็คือ ปั๊บกลายเป็นเนี่ยครับ ตำแหน่งที่1 1ก็คือ A 1 1ก็คือ2บวก B 1 1ก็คือ3เห็นไหมตำแหน่งเดียวกัน ต่อไป A 1 2ใช่ไหมครับก็คือ4บวก B 1 2ก็คือ1ครับ เห็นไหมตำแหน่งเดียวกันบวกกันเห็นไหม นะครับต่อไปตำแหน่ง2 1 A 2 1ก็คือ5บวก B 2 1ก็คือ2ครับ เห็นไหม แล้วก็ตำแหน่ง2 2 A 2 2ก็คือ6บวก B 2 2ก็คือ9ครับ จะบวกกันครับ2บวก3เป็น5ครับ1บวก4เป็น5ครับ2บวก5เป็น7ครับ6บวก9เป็น15ครับ จบแล้วครับ A บวก B ครับ
มิติยังเท่าเดิมนะครับ
2คูณ2แค่นี้ครับ ง่ายไหมครับ ง่ายเลยเหมือนบวกเลขประถมเลยนะครับเหมือนเราเรียนประถมเลย บวกเลขพื้นฐาน นะครับพื้นฐานนะครับเอาตำแหน่งเดียวกันบวกกัน เนาะ <coughs> ต่อไป ตัวอย่างที่2ครับ นะครับตัวอย่างที่2นะครับ กำหนดให้เมทริกซ์ A นะครับเป็นขนาด3คูณ3เนาะเมทริกซ์ B เป็นขนาด3คูณ3เหมือนกันนะครับจงหาเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B นะครับแล้วก็ มา แจกแจงรายละเอียดกันหน่อยนะครับ A คือ3คูณ3เนาะคือลบ3 2ลบ6 4 3 7 5 0 2ใช่ไหมครับเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B เมทริกซ์ A เป็นขนาด3คูณ3เนาะ เมทริกซ์ B ครับเมทริกซ์ B ก็คือลบ5ลบ2 3 4 1ลบ4 3 2ลบ6เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3เขาบอกว่าจงหาเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ใช่ไหมครับเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B เขาบอกว่าการบวกเมทริกซ์มีนิยามอยู่2ข้อคือ1มิติเท่ากันใช่ไหมครับอันนี้เท่ากันไหม เท่ากันใช่ไหมคือ3คูณ3ใช่ไหมครับ2เอาตำแหน่งเดียวกันบวก กันครับ ตำแหน่งเดียวกันบวกกันจงหา A บวก B ใช่ไหมครับ จงหา A บวก B เนาะจงหา A บวก B นะครับเรามาดูกันครับ A บวก B ครับ A บวก B เท่ากับนะครับเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B นะเมทริกซ์ A ก็คือลบ3 2ลบ6ใช่ไหมครับ4 3 7ใช่ไหมครับ ใช่ไหม นะครับ5 0 2ใช่ไหมครับบวกกับเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B ก็คือนี่ครับค่อยไปครับลบ5ลบ2 3ใช่ไหมครับ4 1ลบ4ใช่ไหมครับ3 2ลบ6ใช่ไหมครับนี่เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ใช่ไหมครับเขาบอกว่าการบวกเมทริกซ์ให้เอาตำแหน่งเดียวกันบวกลบ กันใช่ไหมครับตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันให้บวกกันใช่ไหมครับ มาดูครับ เนาะตำแหน่ง A11 ก็คือเท่าไหร่ครับ A11 คือเท่าไหร่ A11 คือลบ3บวก นะบวก B11 ก็คือลบ5ใช่ไหมครับลบ3บวกลบ5เนาะต่อไปตำแหน่ง A 12 A 12ก็คือ2บวกกับ เนาะตำแหน่ง B 12ก็คือลบ2ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ต่อไปตำแหน่ง A 13ใช่ไหมครับ A 13ก็คือลบ6นะครับ บวก ใช่ไหมครับ B 13ก็คือ3ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ทำวงเล็บปิดไปหน่อย ต่อไป A 21ก็คืออะไรครับ4
บวก A
A บวก B 21ก็คือ4ใช่ไหมครับ ต่อไป A 22ก็คือ3บวก B 22ก็คือ1ครับต่อไป A 23คือ7บวก B 23คือลบ4 ต่อไป A 3 1คือ5ครับ B 3 1คือ3ครับเห็นไหม ต่อไป A 3 2คือ0ครับ บวก B 3 2คือ2ครับ ใช่ไหมครับต่อไป A 3 3ก็คือ2บวก B 3 3คือลบ6ใช่ไหมครับแล้วก็จะบวกกันธรรมดาครับลบ3บวกลบ5เป็นลบ3บวกลบ5นะลบ3บวกลบ5เป็นลบ8ครับ2บวกลบ2ก็เหลือ0ใช่ไหมครับ2บวกลบ2เหลือ0เนาะลบ6บวก3เหลือลบ3ครับ เห็นไหม ลบมี6บวกมี3ไง นะครับ ต่อไป4บวก4เป็น8ครับ3บวก1เป็น4ครับ7บวกลบ4ครับ7บวกลบ4เหลือ บวก3ครับเพราะบวกมี3บวกมี7ลบมี4ไงบวกมากกว่าลบก็ต้องตอบบวกใช่ไหมครับ เหมือนกันรวมกันต่างกันต่างกันตัดกันใช่ไหมการบวก นะครับ5บวก3เป็น8ครับ0บวก2เป็น2ครับ2บวกลบ6เป็นลบ4ครับ นี่ครับ a บวก b ครับ
จบแล้วครับ
ตอบแค่นี้ครับ จำหลักการให้ได้ครับเอาตำแหน่งเดียวกัน บวกกัน โอเคไหมครับตำแหน่งเดียวกันบวกกันปัญหาเวลาทำข้อสอบ นะครับหนูจะเจอครูจะเจอบ่อยเลยแหละเวลาตรวจข้อสอบจะเจอเนี่ยการบวกลบจำนวนจริงผิดเยอะมาก การบวกลบจำนวนจริงผิดเยอะมาก อันนี้เราเรียนตั้งแต่ม.1 เนาะอันนี้เรียนตั้งแต่ม.1 ครูขออนุญาต ทบทวนหน่อย ขออนุญาตทบทวนการบวกลบจำนวนจริงหน่อย
ดูนะ
อันนี้ขออนุญาตทบทวนหน่อยนะครับ สังเกตนะครับสังเกตเพราะว่า เห็นหลายคนละ1ลบ2กับ2ลบ1
1ลบ2กับ2ลบ
1เห็นไหมเด้อ1ลบ2กับ2ลบ1 1ลบ2ครับ1ลบ2นะ1ลบ2 บวกมี1ลบมี2ก็คือลบ1ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ บวกมี1ลบมี2ไงนี่ บวกมี1ลบมี2ต่างกันตัดกันเหลือลบ1ตัวเห็นไหม เห็นไหม ต่อไป2ลบ1ตอบ1ครับบวกมี2ลบมี1นี่ไง
โอเคไหมครับ
โอเคไหม อย่างเช่น3บวกลบ2นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับ3บวกลบ2นี่ไงแล้วก็ทำไป บวกคูณลบเป็น บวกคูณลบเป็นลบแล้วก็กลายเป็น3ลบ2เท่ากับเท่าไหร่3ลบ2ก็เหลือ1เห็นไหม
ลบ3
บวก2ลบ3บวก2ก็ลบมี3บวกมี2ก็เหลือลบ1นะครับ
โอเคเนาะอันนี้การ
บวกลบจำนวนเต็ม บวกลบจำนวนจริงนะครับบวกลบจำนวนเต็มนั่นแหละนะครับเราเรียนมาตั้งแต่ม.1นะครับก็คงจะได้ นะครับก็อย่าลืมเครื่องหมายนะเครื่องหมายเหมือนกันนับรวมกันเครื่องหมายต่างกันตัดกัน โอเคเนาะอย่างเช่นลบ3บวกลบ3นะครับลบ3บวกลบ3ก็คือลบ3บวกคูณลบเป็นลบ3ลบ3กับลบ3รวมกันเป็นลบ6ใช่ไหมครับเหมือนกันรวมกันใช่ไหมครับ เป็นพื้นฐาน อันนี้ทบทวนตั้งแต่มอะไรม.1นะครับม.1เข้ามาเรื่องแรกเลยนะครับ
เนาะผ่าน
ไป ต่อไปตัวอย่างที่3ครับ ตัวอย่างที่3กำหนดให้เมทริกซ์ A นะครับเป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ3และเมทริกซ์ B เป็นขนาด2คูณ3เหมือนกันจงหา ข้อนี้เริ่มยากขึ้นแล้วครับจงหา เมทริกซ์ B บวก A แล้วก็ A transpose บวก B transpose นะครับเริ่มยากขึ้นนะครับเริ่มยากขึ้นเนาะ B บวก A นะครับแล้วก็ A transpose บวก B transpose นะครับเอาเราหา B บวก A ก่อนนะครับเมทริกซ์ก่อน เมทริกซ์ A เนาะ เมทริกซ์ A นะครับคือเมทริกซ์4 3ลบ5ลบ7 8 2เนาะ อันนี้เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ3ใช่ไหมครับต่อไป B เมทริกซ์ B คือลบ9 4 0ลบ6 2ลบ3นะครับเป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ3ใช่ไหมครับเมทริกซ์เท่ากันใช่ไหมครับขนาดเท่ากันใช่ไหมครับก็บวกลบกันได้เนาะเราหาอันแรกครับเขาบอกว่า b บวก a ครับ b บวก a นะ หา b บวก a นะครับ b บวก a b คืออะไรครับ b คือเมทริกซ์ b เนาะก็ เอามาเลยครับลบ9 0 4ลบ6 2ลบ3บวกเมทริกซ์ A นะครับบวกเมทริกซ์ A ก็คือ 4
3 ลบ
5 ลบ7 8 2นี่เมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A นะครับ B ขึ้นต่อก่อนแล้วก็บวก A นะ B บวก A นะ เขาบอกว่าการบวกเมทริกซ์นะครับก็เอาตำแหน่งเดียวกันบวกกันใช่ไหมครับแล้วก็มาลุยกันเลย ตำแหน่งเดียวกันบวกกัน ตำแหน่งเดียวกันบวกกันเนาะ ก็ มา ตำแหน่ง A 1 1คือ ลบ9ใช่ไหมครับ บวกตำแหน่ง B 1 1ก็คือ4ใช่ไหม ต่อไปตำแหน่ง A 1 2คือ0ใช่ไหมครับบวก B 1 2ก็คือ3ใช่ไหมครับต่อไปตำแหน่ง A 1 3ใช่ไหมครับก็คือ4บวกตำแหน่ง B 1 3ก็คือลบ5ใช่ไหมลบ5ใช่ไหมครับ ต่อไป A 2 1คือลบ6บวก B 2 1คือลบ7 B 2 2คือ2บวก B 2 2คือ8ใช่ไหมครับ B 2 3คือลบ3บวก B A 2 3 A 3 3คือลบ3บวก B 3 3คือ2ครับจับบวกกันครับธรรมดาครับลบ9บวก4เหลือลบ5 0บวก3เป็น3ครับ4บวกลบ5เหลือลบ1ใช่ไหมครับลบ6บวกลบ7เป็นลบ13 2บวก8เป็น10ลบ3บวก2เหลือลบ1เนี่ยเป็นเมทริกซ์ขนาด เหมือนเดิมครับคือ2คูณ3จบแล้วครับ
A บวก
B จบแล้วครับ ใช่ไหมต่อไปเขาบอกว่าจะหาอะไรอีก A transpose บวก B transpose transpose เราเรียนมาเรื่องที่แล้วนะครับเมทริกซ์สลับเปลี่ยนเนาะเมทริกซ์สลับเปลี่ยนคือเปลี่ยนแถวเป็น หลักนะครับเปลี่ยนแถวเป็นหลัก A transpose ครับ A transpose ก็คือเปลี่ยนแถว A แถวที่1ของ A เป็นหลักที่1ใช่ไหมคือ4 3 5จากแนวนอนเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ จะกลายเป็น4 3 ลบ5ใช่ไหมครับ เปลี่ยนแถวเป็นหลักเนาะคือแถวที่2เป็นหลักที่2เนาะก็คือลบ7 8 2นะลบ7 8 2นะ นะครับ B transpose B transpose นะครับแล้วก็เปลี่ยนแถว ที่1ของเมทริกซ์ B เป็นหลักที่1ของเมทริกซ์ B ใช่ไหมครับคือ -9 4 0ใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยน แถวที่2ของเมทริกซ์ B เป็นหลักที่2ของเมทริกซ์ B ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น -6 2 -3 นี่ นะครับA transpose B transpose เนาะแล้วเขาบอกว่า A transpose บวก B transpose เนาะเราได้ A transpose แล้วก็ B transpose แล้วใช่ไหมครับก็จับบวกกันเนาะก็คือ A transpose บวก B transpose ก็คือ เนาะ4 -7 3 8 -5 2บวกกับ เนาะ -9 -6 4 2 0 -3 อย่างนี้ใช่ไหม ก็จับบวกกันการบวก เมทริกซ์ก็คือตำแหน่งเดียวกันบวกกันเนาะก็จะกลายเป็น ก็จะเขียนตรงนี้เนาะไม่อยากให้เป็นหลายหน้า A 1 1คือ4ครับ บวก B 1 1คือ -9ครับ ใช่ไหม A 1 2คือ -7ครับ บวก B 1 2คือ -6ครับ
A 21คือ
3ครับบวก B 2 1คือ4ครับ A 2 2คือ8บวก B 2 2คือ2ครับ A 3 1คือ -5ครับ บวก B 3 1คือ0ครับ ใช่ไหม ต่อไป A 3 2คือ2บวก B 3 2คือ -3ครับ ธรรมดาครับ จับบวกกัน4 -9บวก4บวก -9เหลือ -5ใช่ไหมครับ ใช่ไหม-7บวก-6เป็น-13ใช่ไหมครับ3บวก4เป็น3บวก4เป็น7ครับ ใช่ครับ3บวก4เป็น7ใช่ไหม ต่อไป8บวก2เป็น10ครับ ลบ5บวก0เป็น ลบ5ครับ2บวกลบ3เป็น ลบ1ครับ เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ2ครับจบแล้วครับ จบแล้วครับ นี่ครับ การบวกเมทริกซ์ พื้นฐานประมาณนี้
ดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้หน่อย
ครับตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับไม่ยากไม่ยากนะครับ กำหนดให้ เมทริกซ์ A นะครับคือลบ2กับ5เมทริกซ์ B คือ1ลบ3จงหานะครับจงหาค่าของ A บวก B transpose แล้วก็ B บวก A transpose นะครับเรามาดูกันก่อนนะครับ เมทริกซ์ A นะครับเมทริกซ์ A คือลบ2กับ5เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ1นะครับเป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ1เนาะ เมทริกซ์ B คือเมทริกซ์1กับลบ3เป็นเมทริกซ์ขนาด1คูณ2 A บวก B ได้ไหมครับ ครูถามครับ A บวก B ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้เพราะอะไร เพราะ ขนาดหรือมิติมันไม่เท่า กันการบวกลบนะครับการบวกเมทริกซ์ต้อง ขนาดเมทริกซ์เท่ากันใช่ไหมอันนี้ไม่เท่ากันเนาะเราก็เลย ใช้การ transpose เข้าช่วยถึงจะบวกกันได้ใช่ไหมครับคือเขาบอกว่าจงหา A บวก B transpose A บวก B transpose ใช่ไหมครับเราหา B transpose ครับ B transpose ก็คือA transpose คืออะไรครับ A transpose คือเปลี่ยน แถวเป็น หลักใช่ไหมครับคือลบ2จากแถวที่1เป็น อะไร เป็นอะไร เป็นหลัก ที่1คือลบ2ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เปลี่ยนแถวเป็นหลักนะครับเปลี่ยนแถวเป็นหลักนะ นี่ เห็นไหม A transpose นะครับ แล้วก็5ครับ5มันแถวที่1ก็เปลี่ยนเป็นหลักที่1ก็คือ5เห็นไหม A transpose นะครับ A transpose นะครับเปลี่ยนแล้วนะ2คูณ1นะครับเห็นไหม เปลี่ยนแถวนะครับแถวที่1ก็เปลี่ยนเป็นหลักที่1อ๋อครูเขียนผิดนี่หว่า A transpose นะ เปลี่ยนแถวที่ 1 เป็นหลักที่ 1 ก็คือ -2 เปลี่ยนแถวที่ 2 เป็นหลักที่ 2 ก็คือ 5 นะครับ แถวเป็นหลักนะ หลง งง นะครับ เปลี่ยนแถวเป็นหลักเนาะ A transpose ต่อไป B transpose นะครับ ก็เปลี่ยนจากแถวเป็นหลักนะครับ แถวที่ 1 เป็นหลักที่ 1 ก็คือ 1 กับ -3 ครับ เมทริกซ์ A คือ A transpose ก็คือ1คูณ2 B transpose คือ2คูณ1ครับ ตัวนี้เนาะ โอเคเนาะ โอเคเนาะ เขาบอกว่าจงหา A บวก B transpose A บวก B transpose A คืออะไรครับ A คือ -2 5 บวก B transpose คือ1 -3 ครับ เป็นเมทริกซ์ขนาด1คูณ2ขนาด เอ้ย A คือ2คูณ1เนาะ2คูณ1 B transpose คือ2คูณ1นะครับ ขนาดเท่ากันใช่ไหมครับ จับบวกกันได้นะครับ ก็กลายเป็นเอาตำแหน่งเดียวกันบวกกันเนาะ ก็กลายเป็น -2 บวก1นะครับ ตำแหน่ง1 1เนาะ ตำแหน่ง2 1ก็คือ5บวก -3 กลายเป็น -2บวก1เหลือ -1 5บวก -3 เหลือ2ครับ นี่ครับ A บวก B transpose ครับ เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ1ไหม ต่อไป เขาบอกว่า B บวก A transpose B บวก A transpose เมทริกซ์ B คืออะไรครับ คือ 1กับ -3 คือเมทริกซ์ขนาด1คูณ2บวกกับ A transpose A transpose คืออะไรครับ -2กับ5เป็นเมทริกซ์ขนาด1คูณ2ครับ เมทริกซ์เท่ากันใช่ไหมครับ ก็จับตำแหน่งเดียวกันบวกกันเนาะ ตำแหน่ง A 1 1คือ1บวก A B 1 1คือ -2แล้วก็ B 2 1 A 1 2คือ -3บวก B 1 2คือ5ครับ1บวก -2เหลือ -1 -3บวก5เหลือ2ครับ จบครับ
เป็นเมทริกซ์ขนาด
1คูณ2 A บวก B transpose จบแล้วครับ เนาะจำง่ายๆครับ หลักการบวก เมทริกซ์ก็คือเอาตำแหน่งเดียวกันบวกกันโดยเมทริกซ์ต้องมีมิติที่เท่ากันหรือขนาดที่เท่ากันนะครับ ก็ถ้านักเรียนคนไหนที่นะครับสงสัยหรือ ไม่เข้าใจก็ให้นักเรียนเปิดคลิปนะครับ เปิดคลิปย้อนดูอีกสักรอบ2รอบนะครับ นักเรียนก็คงจะเข้าใจมากขึ้น ครูค่อนข้างอธิบายละเอียดอยู่นะครับ ก็ไปพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ